นะครับของรัฐบาลที่จะเปิดลงทะเบียนบ้านเพื่อคนไทยนะครับใครได้เห็นคลิปนี้รีบแชร์รีบบอกกันไปเพราะว่ามันใกล้ถึงวันแล้วก็คือวันที่ ยี่สิบ มกราคม หกแปด เนี้ยนะครับตีหนึ่งไปเนี่ยเริ่มลงทะเบียนแข่งกันละสำหรับที่ผมมาอู้เนี่ยจะเป็นพื้นที่นำร่องเฉพาะเชียงใหม่นะครับเฉพาะเชียงใหม่แต่อยู่เชียงใหม่ก็จริงคนทั่วประเทศเนี่ยสามารถลงทะเบียนได้หมดนะครับบอกว่าอยู่คนกรุงเทพอยากจะมีบ้านหลังแรกที่เชียงใหม่ก็ได้นะครับก็เตรียมเอกสารไว้เลยสำหรับบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านเอาวางไว้ท่านก่อนเลยถึงเวลาก็โหลดก็ใช้มือถือถ่ายโหลดโหลดโหลดส่งนะครับใครใจเตรียมลูกหลานใครก็ตามที่มีโอกาสที่มีความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับอ้าวขั้นตอนมันเป็นอย่างไรหนึ่งพิมพ์ที่ Google น่ะนะว่าบ้านเพื่อคนไทยเดี๋ยวมันจะขึ้นเบอร์ไเว็บไซต์นี้ขึ้นมาสองคุณสมบัติหนึ่งเป็นคนไทยสองเป็นผู้บรรลุนิติภาวะนะครับก็คืออายุสามปีขึ้นไปนั่นนะนะครับส่วนอายุสิบเจ็ดเนี่ยจะต้องเป็นแม่ยิงกับป้าจายเคยแต่งงานกันนะครับอันนั้นเป็นถ้าถ้าสองคนแม่ยิงกับป้าจายแต่งงานกันในวัยสิบเจ็ดปีเนี่ยโอเคอันนั้นคือเป็นแหมข้อยกเว้นหนึ่งคือบรรลุนิติภาวะแต่ในทางแต้ๆเนี่ยก็คืออายุยี่สิบปีขึ้นไปนั่นเองสามในวันที่เราลงทะเบียนเนี่ยเราจะต้องมั่นใจในตัวเราว่าในหนึ่งเดือนเนี่ยหนึ่งเดือนของเราเนี่ยเราบ่มีรายได้มากกว่า ห้าหมื่น บ่ว่าจะเป็นพนักงานประจำพนักงานโรงแรมเอกชนข้าราชการหรือจะประกอบอาชีพอิสระเนี่ยมันบ่มีเงินเข้าบัญชีเนี่ยต่อเดือนเกิน ห้าหมื่น เนี่ยโอเคเขามีโอกาสในการจับจองอ้าวก็รีบแชร์รีบบอกกันไปวันที่สามเนี่ยจองไปก่อนได้บ่ได้ก็ว่ากันผ่อนเดือนละ สี่พัน บาทผ่อนนะเดือนนะ สี่พัน บาทในหลักเกณฑ์อาจจะเป็นเก้าสิบเก้าปีครอบครองนะโอ้แต่อยู่ไปก่อนเถอะนะครับเผื่อถูกหวยวันหน้าก็ไปซื้อบ้านหลังใหญ่หลังโตตอนนี้ถือว่าเรามีโอกาสได้มีที่พักอาศัยนะครับได้มีโอกาสผ่อน สี่พัน นี่ปะปอกับผ่อนหอนะนะครับอย่างใดฝากแชร์ฝากบอกกันตัวเองตีหนึ่งวันที่สาม ยี่สิบมกราคมรีบเตรียมเอกสารวางบนโต๊ะมือถือพร้อมถ่ายพร้อมโหลดจองไปก่อนได้ไปได้บอกว่ากันแต่รัฐบาลได้เปิดโอกาสให้หมู่เฮามีบ้านหลังแรกแล้วนะครับฝากกันตัวเนอะขอบคุณครับ